สวัสดีจากเนเธอร์แลนด์ค่ะ วันนี้เราจะพาไปนั่งเรืออีกนะคะ ชมวิวธรรมชาติ แล้วเราก็จะไป ตกปลากันด้วยค่ะ แล้วก็ทำปิกนิกกันวันนี้ดูว่าเราจะมีอะไรมากินกันนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม Follow Joy อันนี้เป็นนกของที่นี่ค่ะ เขาจะมีรังอยู่ตรงกลางเห็นไหมเนี่ย อยู่ในน้ำเลย เขาวางไข่ มีปลาติดเบ็ดนี่ <laughs> อ๋อ ตัวแรกนะคะเนี่ย ปลาอะไร คะโอ้โห สวยจัง อันนี้ตัวแรกค่ะที่ตกได้วันนี้ เดี๋ยวชัญญาจะปล่อยแล้วนะ ตัวใหญ่เหมือนกัน หนักมาก รู้สึกมีปลาติดเบ็ด ใช่แล้ว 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 โอ้ สวยจัง หลุดแล้วเห็นไหม ไม่ใหญ่แต่มันก็แข็งแรงค่ะ ถ้าอยู่ที่ <laughs> แคนาดาเขาเอาไปกินแล้วเนี่ย ทุกตัวที่เขาตกได้ คนที่โน่นเขาจะเอาไปกินเลย ประเทศอื่นไหม ฮอลแลนด์ไม่ได้นะ ไปละ ไปละ บ๊ายบาย เห็นไหม เขาว่ายน้ำไปแล้วเอามาจอดเรือโยนเบ็ดตรงนี้ค่ะ นี่มาติดตัวหนึ่งละ ตัวใหญ่ นาย หน้าเปียกหมดเลย เดี๋ยวนะถอดแว่นก่อน น้ำเข้าตาเลย ดูสิครับนี่ ลายสวยมาก ตัวใหญ่นะเนี่ย2 โลกว่า เมื่อกี้โยนเบ็ดตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวจะไปโยนใหม่ บายบาย เขาอยากไปละ <laughs> ไปเร็วว่ะ ตัวที่4ค่ะ ถ้ามันไม่หายนะ <laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ดึงใหญ่เลย ดึงแรง <laughs> โครด บิ๊กวัน ไม่ <laughs> ตัวใหญ่มากอันนี้ค่ะ เกือบ85 เซนนะคะ ชัญญาจะปล่อยแล้วนะ ตัวเขาหนักมาก ไปแล้ว วันนี้อากาศดีมากค่ะ <laughs> ตอนแรกเขาบอกว่าจะมีฝนตก แต่มาแล้วก็ไม่มี แต่ช่วงเช้าๆมันจะมี ก้อนเมฆเยอะ ตรงนี้เมื่อก่อนชัญญาเคย ปลามันมาติดเบ็ดตัวใหญ่มาก แต่ว่า มันหลุดไปก่อน คิดว่าน่าจะประมาณเมตรกว่าได้ ตัวใหญ่จริง เดี๋ยวเราจะพยายาม จะลองตกดูว่าจะได้ไหม เมื่อกี้เรามาโยนเบ็ดตรงนี้กันค่ะ จอดเรือโยนเบ็ดกัน ก็ติดอีกตัวหนึ่งแล้ว อันนี้ตัวที่5 <laughs> Flying fish Number 5 เย้เย้ เดี๋ยวปล่อยแล้วนะคะโอ้แถวนี้มันเงียบมาก <laughs> โยนเบ็ดลงไปแป๊บเดียว เร็ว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  โอ้ ปลาบิน flying fish ตัวนี้70 เซนค่ะ โอ้มัน แข็งแรงมาก มันดึงนิ้วฉันยา <laughs> เลือดไหลเลย ตอนนี้ โอกาสฮอนตัส จะพายเรือ รู้จักไหมคะเนี่ย มาจอดเรือเราจะมาหุงอาหารกิน ผู้กำกับก็บอกใหญ่ต้องพาย ทางนี้เหรอ เพราะว่าเครื่องยนต์มัน สตาร์ทไม่ได้แถวนี้มันตื้นมาก เดี๋ยวนะ ก็ไม่ตื้นเท่าไหร่นะเนี่ย เห็นไหมเนี่ยประมาณเนี้ย เวลาเราจะจอดเรือก็ต้องเอานี่ลงไปก่อนนะคะ เขาเรียกอะไรไม่รู้ ที่ฮอลแลนด์เขาเรียก anker ทีนี้เราก็จะมาผูกกับ ตรงนี้ เรือก็จะไม่ไปไหนนะคะ เราก็จะอุ่นอาหารกินตรงนี้กัน เรามาอุ่นผัดไทยค่ะ ชัญญาทำไว้เมื่อวานตอนเย็น ผัดไทยใส่ไก่ใส่ผักนะคะ โอ้โหเยอะมาก กำลังหิวเลยวันเนี้ย ลงไปทั้ง กินเสร็จแล้วก็จะไปชมวิวต่อ <laughs> อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ก็มีเครื่องปรุงค่ะ แล้วก็มีมะนาว มีแตงกวา พริกแห้ง พริกป่น มีกุยช่าย แล้วก็มีพริกน้ำตาล มีอะไรเนี่ย ถั่วลิสงป่นนะคะ เอาไว้โรย นี่ก็ปรุงเรียบร้อยแล้วค่ะ ทำเมื่อวานเนี่ย อร่อยมาก มากินด้วยกันนะคะ มีผักเยอะเลย กำลังเริ่มร้อนแล้วค่ะ ใกล้จะได้กินแล้วกำลังหิวเลย <laughs> หิวทุกทีตกปลาได้หลายตัวแล้ววันนี้1 นาทีก็ได้กินแล้ว <laughs> ง่ายอะไรป่านนั้นง่ายกว่า อยู่ที่บ้านอีกสบาย มาอยู่ท่ามกลางธรรมชาติแล้วก็ มาปิกนิกได้เห็นไหมคะเนี่ย สวยมากแดดก็ไม่มีแล้วตอนนี้ เสร็จแล้วค่ะอุ่นเลย ร้อนๆเลยผัดไทย ผัดไทยของมาดาม น่ากินไหม ต้องแบ่ง ให้ตากล้องเยอะหน่อยนะเขากินเยอะกว่าฉันเนี่ย ทีนี้ก็เติมเครื่องปรุงนะคะ ใส่ ถั่วลิสง ใส่กุยช่ายกุยช่ายเราก็มีสดๆด้วยแล้วก็ ใส่ในผัดไทยเรียบร้อย มีแตงกวา มีเติมพริกป่นลงไปหน่อย แต่ของชัญญาไม่เติม น้ำตาลนะคะเพราะว่า ไม่ค่อยชอบหวาน พอไหม เสร็จแล้วก็ได้เวลาหม่ำๆแล้วค่ะ หม่ำๆเหมือนเด็กเลย <laughs> หลังกินอาหารประมาณครึ่งชั่วโมงได้ มีมาติดเบ็ด1 ตัว วันนี้ตัวที่อะไร ตัวที่7นะ หมายเลข7อู้สวยมาก ตัวอ้วนเหมือนกันนะคะเนี่ย <laughs> ไปแล้วนะปล่อยกัน ตัวที่7รอให้เขาว่ายน้ำก่อน ไปแล้ว บ๊ายบาย ไปแล้ว ก็ตกได้เยอะอยู่นะวันนี้ สุดยอด กล่องนี้ทำให้ สุขภาพดีอารมณ์ดีเห็นไหม มีผลไม้หลายอย่างเลย ทั้งผักด้วย มะเขือเทศ สตรอเบอรี่ นี่คืออะไร mango มันคืออะไรนะ <laughs> นึกชื่อก่อนมะม่วงโอ้ย เปรี้ยวๆหวานๆอร่อยมากเลยค่ะ หยุดก้มดูโทรศัพท์ค่ะงั้นมองดูท้องฟ้านิดนึง <laughs> สวยไหมนี่ก้อนเมฆสีขาวปุยขาวๆแล้วก็ ท้องฟ้าเป็นสีฟ้าใสใส สวยมาก <laughs> หยุดโทรศัพท์แป๊บหนึ่ง แงนดูข้างบนหน่อย อันนี้อีกตัวแล้วค่ะ หมายเลข8นะเนี่ย มาเร็วเร็วเร็ว เดี๋ยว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  กระดูก ทำไมดิ้นจังเลขนำโชคค่ะ Lucky eight <laughs> ไปแล้วนะ บ๊ายบาย หรือว่าจะกลับบ้านด้วย ไปไหม ไปละ กลับบ้านเขาแล้ว กลับในน้ำละ <laughs> ตัว ค่ำแล้ว อู้ตัวใหญ่เด้อ โอ้ย ยัง ฉันจะกลัว เอ้า ทำไมดิ้นแรงจัง ตกใจหมดเลย น้ำมันนายในที่สุดก็ ตัวใหญ่มาก สวยนะคะ Hello เดี๋ยวผมจะไปหาหมอฟันกันนะ <laughs> ลายสวยมากเลย เดี๋ยวจะพาชมคลองค่ะ เราจะกลับแล้ว เดี๋ยวไปทางโน้นก่อนนะคะ ไปทางแม่น้ำใหญ่ อันนี้ทางลัดค่ะ ก็ไม่กว้างมาก เมื่อกี้ที่เรามามันจะใหญ่ เป็นแม่น้ำใหญ่ อันนี้เป็นคลอง สองฝั่งคลอง น้ำก็ไม่ค่อยลึกมาก สวยนะคะ พามาดูอะไรนี่คืออะไรคะ เขาเรียกต้นซิก้าค่ะ มัน เกิดในน้ำ พอเขาแตกมันก็จะเป็นสีน้ำตาล แตกออกมาจะเป็นผุยเป็นผง สวยไหมคะ อ๋อ ธรรมชาติตรงนี้สวยมากเลยค่ะ มีดอกบัวสีเหลืองๆด้วย แล้วตรงนี้ข้างหลังก็จะมีต้นซิก้า แล้วมีดอกไม้ ดอกไม้สีชมพู ดอกกล้วยไม้ป่า ค่ะวันนี้ก็สนุกมากมาอยู่กับธรรมชาติ ออกมาปิกนิกกัน แล้วก็ได้ตกปลา ได้เห็นสัตว์ แล้วก็มีกล้อง ส่องนกด้วยค่ะ เอามาดูนก สนุกมาก <laughs> ตกปลาได้ตั้ง9 ตัวเลยค่ะ ยังไงเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวอีกนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ Follow Joy ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย หาดู